ตายได้หลายเดือนแล้วบัดนี้
ก็เลยไปบอกอ้าย ว่าอ้ายอย่าเฮ็ดให้คนเห็นเลยเถาะ เขาเจ้าก็ย้านดีเห็นดอก ก็เลยบอกอ้ายนะ
ตกกลางคืนมาเข้าฝันตัวบัดนี้
แม่น
โอ้เพิ่นมาเข้าฝัน
เจ้าไปบอกเพิ่นว่าอย่ามาเฮ็ดให้คนเห็นหลายคนสิย้าน
ยามคืนเลย
แม่น
เพิ่นเลยมาเข้าฝัน
แม่น
มาเข้าฝันว่าจังไดคะ
เพิ่นเข้าฝันว่าจังใดครับบัดนี้
เพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยว่า อ้ายก็สิไปแล้วว่าซั่นว่า
จ้า
อ้ายไปแล้วอ้ายบ่ให้คนเห็นอีกดอกว่าซั่น
อืม
อืม
ก็สิอายุเพิ่นหั่นตัว เพิ่นว่ามันสิไปแล้วแม่นบ่คั่น
เพิ่นสิไปแล้ว
โอ้ยสัมผัสไปก็ให้แล้วเด้อพี่น้องก็เว้าเรื่องอ้าย <laughs> วันนี้หูเว้าเรื่องอ้ายเพิ่นบ่ได้ อายุเพิ่นตายตอนตายอายุเท่าใด
ห้วยมัน58ติ
58
ครับ
อายุ58ปี
58อีก2ปีนี่ผู้สูงอายุไหม
โอ้บ่ทันได้เงินเดือนผู้เฒ่าจ้อยตายก่อนอ้าย
อืม
บ่
เจ้า
ไว้อีก2ปี ไว้ได้พูดเงินเดือนบ่เท่ากันนะ
เพิ่นบอกให้เจ้าซื้ออายุบ่เพิ่นว่าจังใด
เพิ่นก็สิว่าจั่งซั้นตัวเพิ่นน่ะว่า อ้ายเอามากวนอีกดอกเพิ่นว่าจั่งซั้นแหม
บ่มากวนอีดอกสิไปเลย
บ่มากวนนี่เอาไปก่อนเด้อติ
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใด
โอ้ยบ้านเลขที่นี่ผมรู้จักเด้อว่า
บ่รู้จักกันบ่ครับ
เดี๋ยว บ้านเลขที่เพิ่นเป็นบ้านเลขที่116บ้านเลขที่หลังนั้น
116 บ่
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าก็หนูสิรู้นี่บ้านเลขที่เพิ่นกับบ้านเลขที่หนูมันสิลำเลียงกันของหนูเป็น117ของเพิ่นจะเป็น116ตอนฝันเห็นพวกหนูฝันเห็นเพิ่นอยู่เฮียนหลังเพิ่นนั่นบ่
อืม เออเรือนหลังเพิ่นล่ะ
เห็นอยู่เฮียนเพิ่นเลยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปแล้วบ่มากวนอีกแล้ว
แม่น แม่น
ตอนเพิ่นตายอายุ58แต่ว่าเลขบ้านเป็น116อ๋อคันค่ะ
แม่น 58แล้วอายุเพิ่น
คันซื้อเป็นเลขตีเป็นเลขก็สิได้ซ้ำนี่
เด้อก็เท่านี้แหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ว่า อ้ายสิไปเด้อว่าซั่น
116หมู่3เพราะว่า
หา <coughs> ตายแต่ตัวนี้บ่เคยฝันเกี่ยวมันจักเทื่อ
ว่าตาฝันเห็นนี่
แม่น แต่
ตาย
บ้านโนนผู้ดินเห็นเพิ่นนั่นล่ะ เลยไปบอกเพิ่นนั่นนะ
อืม
ซุมพี่น้องบ้านโนนผู้ดินแหม ซุมผู้เจ้ามางานแหม
อืม
คันแม่นซื้อนี่ก็สิซื้อเลขอายุเพิ่นก็เลขบ้านเพราะว่าฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่น
แม่นครับ แม่น
เลขบ้านเป็น116หมู่3ที่นนทิยารู้นี่เพราะว่าตอนไปเอาบ้านเลขที่เพิ่นไปเอาก้อนเพิ่นได้116พวกหนูได้117นะ
อืม
คะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นบ่เว้าหยังหลาย ตายแล้วเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะไปแล้วบ่มาอีกแล้วอายุ58ปีเพิ่นมาตอนเพิ่นมาในฝันมาบ้านเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
เป็นบ้านเลขที่116นะคะ หมู่3เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลฝันเห็นเทียเดียวเราก็บ่มาอีกเลย
บ่
ฝันแต่หลายมื้อแล้ว
ครับ
แต่ว่าตอนเพิ่นตายนี่เพิ่นตายไปแล้วประมาณจัก3 เดือนได้แม่นบ่ครับ
4 เดือนแล้ว
4 เดือนเนี่ยครับ
เข้า 4 เดือนนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
เพราะว่าเขาเจ้าได้เฮ็ดบุญหลายวันแล้วนะ4 เดือนแล้ว
ก็ต้องไปเข้า4 เดือนเนาะการเฮ็ดบุญ100 วันนะ
อัน58กับ1เลขบ้าน16 116กับอายุนี่พ่อหูมักตัวใด
ผมก็ว่าสิซื้อ58แล้วครับ
โอ้มักอายุเพิ่นติ
แม่นผมไว้ซื้อของอายุเพิ่นนี่ล่ะ
ออกบ่ออกมีผู้ใดรู้นะ
แม่นครับผม
ซื้อบ่มักเลขบ้านออกเลขบ้านสิบ่ฮ้องติถ้าออก16
เพราะว่า อายุ <laughs> จักแล้วอันนั้นก็เลย
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสรุปว่าคลิปนี้มีซ้ำนี้เด้อพี่น้องให้โชคให้หมานเฮงๆปังๆขอบคุณพ่อหูหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้
ครับ
FC โชคดีกันแนวทางของพ่อหูนะคะสุขๆมันๆค่ะ
ครับมีเลขอยู่2 ชุดนะครับเด้อ มี58เป็นเลขอายุแล้วก็116หมู่3นี่เป็นเลขบ้านนะครับ หาเทื่อไม้อีหลีนะครับจากสิมาใส่ละมาบนมาล่างหรือว่ามา3 ตัว2 ตัวก็เป็นได้นะครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ยัง <coughs> หมุนแทงเงินเอา
ครับ
สองตัวสามตัวหมุนแทงเงินเอา
แต่ว่าเลข16ดัง16นี่จะดัง
หลังอีหลี
16ดีหลายสำนักอยู่เด้อ
ถ้า บ้านคู่ก็ดัง
บอก
เย่มาว่านนี่เย่ก็ว่า บ้านสูไม่ขายก็ว่าซั่น
บ้านน้องคู่บ่มีขายเลยคือเลขตัวใดก่อน
16
16นี่นะ
บ่มีขาย
บ่
เพิ่นบอกว่าเลขอีหยัง
ก็ ลากินแดงเฮานี่เนาะ อัน
เข้าใจอยู่กับว่าสลากกินแบ่ง
ที่มาของเลขมันมาแต่ไสมันคือสิบ่มีขาย
ตันหมดแล้วไหมครับอยู่บ้านผม
ตันมาแล้วบ่ครับ
เลขตัวนี้บ่มีขายแล้ว
ครับ บ่
เลขตัวนี้บ่มีขายแล้ว
เขาบ่กล้าขายเลยเจ้ามือเขา
เอา คือสิซื้อได้บัดนี้เขา
อาจจะซื้อได้บ้านเฮาเพราะว่ามันคนละเขตเนาะ
แม่นอยู่คนละเขตอันเพิ่นสารคาม
ของบ้านผมสารคามเนาะ
อันนี้กาฬสินธุ์
แม่นคนละเขตนี่ครับ คนละเขตอาจเฮาสิซื้อได้
จ้า
เพราะว่าเขตสารคามเขาตันหมดแล้ว ว่าไอ้โทรบอกกันนะ
เลขตัวนี้บ่มีขายแล้ว
บ่
เลข2ตัวบ่
แม่นเลขสองตัว
16นี่
เออ16
16กับ16กับตัวเดียวกัน
นั่นล่ะ
ทั้งบนทั้งล่างก็เจ้าบ่รับเลยเลขตัวนี้
บ่ เขาจะบ่รับเลย
เอ้ย
เขาจะเอาตันไม่เหมือนเลย
ไปยังฝันเกี่ยว
แต่ว่า อาเขตเฮาที่บ่ได้ตัน เพราะว่าเขตเฮามันเขตกสิณเนาะ
ก็บ่แน่เด้มันสื่อสารหากันคือเก่าเดี๋ยวนี้โซเชียลคันว่าดังตัวใดอันตัวใดมันอันไปนำกันเบิด
ส่วนมากมันสิไปนำกันหมดแล้วเป็นกระแสไปนำกันหมดเด้
อาจสิแม่นอยู่ครับผม
แต่ว่าก็อยากรู้จักอยู่เลข16มันมาแต่ไสมันคือสิบ่มีขายแล้ว คือสิเซาขายแล้ว
โอ้เลขดังครับดีครับ ฟังข่าวอยู่นี่
เพราะว่ามันซ้นกันหลายหลายคนอยู่
5ออก 19แน่เนาะ16
บ่แน่อาจจะเป็น16 17ก็เป็นได้
มันออกมาส้นกันหลายดิ
ซ้นกันหลายหม่อง
ครับทางบ้านเฮาก็ตัวนี้ทางบ้านเขาก็ตัวนี้นะ ก็วันสุดท้ายก็ยังมันเดียวของเดเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ผู้ใดรู้
บ่มีผู้ใดรู้ดอก
ออก
แม่นอยู่ครับผม
บางอ้อพุ่นน่ะ
แม่น
โอ้วัสลาออกตัวนี้ติว่าฝันจังไดตีถือเบิดคันเลขออกแล้วบัดนี้ตอนเลขบ่ออกนี่มืดตึ๊บเด้
ชิวโพด
ตีบ่ถือเนาะ
เลขออกแล้วคิ้วก็มองแล้ว
มันออกแล้วมันชิวโพด
ตีถือเบิดเนาะตอนเลขว่าออกนี่มืดตึ๊บจักสิตีตัวใดจังสิถือ
แม่นครับ
บ่ว่าเพิ่นว่าตัวดอก
ดอยเย่ก็ว่าอยู่มันมีก็ซื้อถ้าบุยนะบ่เดิน
โอ้เพิ่นสร้างความมา
ครับ
คันนี้คันซื้อได้ตัวนี้ซื้อให้แน่ติ
แม่นครับผมไปว่าเดี๋ยวพันนอนนั่นมากกูสิซื้อไปถาเด้อเนาะเพราะว่าทางบ้านเขามันตันแล้วนะครับ
ครับ16นี่ตันเลยเห็นบ่
ครับ
เรียบร้อยเลย
แม่นเพราะว่า <coughs> เย่ผมก็ขายเลขคือกันนะ
ครับ
เพราะว่าตันมันแล้ว มันผู้ขายแล้วมันยังบ่ทันได้เพราะ
แต่ว่าเขาเจ้าอยู่เขตสารคามแม่นบ่
แม่นครับผมเขตสารคาม
อ๋อ
เพิ่นอยู่อำเภอเชียงยืนบ่
อยู่อำเภอเขตอำเภอเชียงยืน
ครับ อยู่ซื่นส้มนี่ไหม
อ๋ออยู่ชื่นชมขึ้นสารคามเนาะ
ครับขึ้นสารคาม
มันก็ใกล้ๆกันมันสิบ่ไหลใส่กันบ่เฮาก็ได้
<laughs> จากแล้ว
บ่ไกลกันดิ
นี่ล่ะอยู่
ตามเมืองนะครับ
ตึงโคกกันตึงส้มนี่ล่ะ
บ่มีขายแล้วเลข16 ตันแล้วนะครับ
ครับ
ตันแล้วผู้ใดซื้อได้ซื้อเด้อนะครับอาจจะเป็นโชคลาภนะครับ ผู้ใดหาได้ก็หาเก็บไว้นะครับ